ลงเครื่องก็คืออยากให้ทุกคนมานมัสการพระทองหรือพระผุดนะคะ วัดนี้นะคะก็คือ เริ่มสร้างขึ้นเมื่อปลายของสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะคะ แล้วก็สังเกตได้จากด้านบนนะคะ เป็นพระปรมาภิไธยของรัชกาลที่ 9 นะคะลายเซ็นปากทางเข้าประตูนะคะรัชกาลที่ 9 ก็คือ เป็นวัดที่เรียกชื่อ ตามทั่วไปว่าวัดพระทอง เนื่องจากพระ มีเศียรพระค่ะเขาเรียกว่าเศียรพระนะคะโผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน ก็คือเดิมทีเลยวัดนี้จะเป็นที่อยู่ของ ทุ่งนาของชาวบ้านทั่วไป ก็คือมีอยู่วันหนึ่งมีเด็ก ชายเลี้ยงควายคนหนึ่งนะคะ ได้นำควายมาร่ามตรงที่แห่งนี้ เนื่องจากก่อนนั้นมีมรสุมมากมาย แล้วก็มีต้นไม้หักพังพังทลาย แล้วก็คือเขาพยายามหาหลักที่จะมามัดควายตัวนั้นเอาไว้ แล้วก็คือเขาเห็นไปมองไปเห็นหลักหนึ่งซึ่งมองแล้วคือมองได้ภาพตาเปล่าได้คือเหมือนกับโคลน มาติดกับบริเวณขอนไม้อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วเขาก็ล่ามควายเอาไว้ หลังจากนั้นเด็กคนนั้นกลับไปบ้านก็เสียชีวิต แล้วก็กลับมาดูควายนะคะพ่อแม่ก็กลับมาดูควายที่ถูกล่ามก็เสียชีวิตเช่นกัน แต่ก็เนื่องจากเหตุอะไรก็ตามทุกคนก็ได้มาดูแล้วก็พยายามล้างโคลนที่ติดอยู่ตรงบริเวณหลักที่ล่ามควายอยู่ ก็เป็นเศียรพระก็คือเศียรทองนะคะ เป็นเศียรพระทอง แล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยตอนสมัยปลายกรุงศรีอยุธยาเขาจะเรียกวัดนี้ว่าวัดพระผุด และหลังจากนั้นรัชกาลที่ 5 ได้มาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดพระทองนะคะ เนื่องจาก ก็มีพม่านะคะ ก่อนหน้านั้นก็มีพม่ามาเพื่อที่จะพยายามขุดเอาเศียรพระทอง เพราะว่า ชาวบ้านน่าจะได้เห็นว่าน่าจะเป็นพระทองทั้งองค์ แต่ไม่สามารถขุดขึ้นมาได้เพราะว่ามีต่อมีแตน ขึ้นมานะคะ ก็คือเขาพยายามที่จะ ดูด้านในเห็นไหมคะ มันจะเป็นครึ่งองค์ ตรงนั้นไม่ใช่องค์จริงนะคะ องค์จริงคืออยู่ด้านล่าง แต่ขึ้นมาแค่เศียรเป็นทองคำแท้พม่าพยายามที่จะขุดรื้อออกไปกับประเทศ แต่ว่าไม่สามารถไปได้เหมือนกัน ก็คือมีต่อมีแต่หลังจากนั้นชาวบ้านก็พยายามที่จะ โบกปูนติดเอาไว้เพื่อที่ให้เหลือแค่เศียรแต่ให้ทำเป็นพระพุทธรูปครึ่งองค์ครอบเอาไว้ ก็คือนี่เป็นของรัชกาลที่ 5 ที่สั่งทำให้เป็นครึ่งองค์ แล้วก็ครอบทองเอาไว้ตรงจุดนะคะ แล้วก็วัดนี้เป็นวัดของไม่ใช่วัดประจำจังหวัดนะคะ แต่ว่าเป็นวัดที่ เก่าแก่ของจังหวัดภูเก็ตก็ว่าได้ของอำเภอถลางเพราะว่าอำเภอถลางเมื่อก่อนนี้ก็คือเหมือนกับเป็นตัวเมืองเก่าของจังหวัดนะคะภูเก็ตก็คือทุกคนจะเรียกคือย่ามุกย่าจันของประวัติศาสตร์ภูเก็ตก็คือเขาเกิดที่นี่นะคะคืออำเภอถลางแล้วก็ศึกของพม่ากับย่ามุกย่าจันกับพระที่จักรีท้าวดินทองก็คืออยู่ที่นี่ของถลาง นะคะประวัติของถลางนี่ยาวนานมาก แต่ว่าตัวเมืองจริงๆก็คือในจังหวัดภูเก็ต แล้วก็วัดที่เป็นวัดประจำจังหวัดก็คือวัดฉลองที่บางคนเคยไปแล้วใช่ไหมคะวัดฉลองเดี๋ยวเราจะไปกันวันที่3นะคะพรุ่งนี้เราจะไปพีพีนะคะก็คือเดี๋ยวแนะนำก่อนเพราะว่าเรานั่งรถตู้อธิบายกันยากก่อนที่จะเข้าไปนมัสการบอกนิดนึงว่าวันนี้6 โมงเย็นได้ไหมคะเราจะไปทานข้าวเย็นกันที่ร้านกาบกล้วยได้อยู่ใช่ไหมคะเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะทยอยเข้าไปเช็คอินที่โรงแรม Sleep with Me นะคะที่หาดป่าตอง แล้วหลังจากนั้นก็จะปล่อยตามอัธยาศัยและ6 โมงเย็นขอพบกันที่ ล็อบบี้โรงแรมเพื่อที่จะไปทานข้าวที่ร้านกาบกล้วยนะคะ ค่ะก็คือประวัติภูเก็ตโดยนานแล้วก็คือมีก็คือเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนสมัยปลายกรุงศรีอยุธยาเมื่อนานมาแล้วก็คือมีศึกพม่าเหมือนกันนะคะที่นี่แล้วก็ชาวภูเก็ตตอนนี้ก็ประชากรทั้งหมดก็ประมาณ 300,000 กว่าคนนะคะมีอำเภอด้วยกัน3อำเภอคืออำเภอถลางที่เราอยู่ตรงนี้อำเภอเมืองนะคะประมาณ32 กิโลจากอำเภอถลางไป แล้วก็อำเภอกระทู้ก็คือเป็นที่อยู่ของที่ตั้งของโรงแรม Sleep with Me ก็คืออำเภอกระทู้หาดป่าตองนะคะ แล้วก็หาดโดยรอบจังหวัดภูเก็ตมีประมาณ32 หาด บางหาดก็จะมีคนอยู่ ส่วนใหญ่จะมีคนอยู่ที่หาดป่าตองนะคะ แล้วก็หาดกระรนหาดกระตะหาดนี้จะเป็นหาดที่ เป็นความนิยม แล้วก็มีที่ตั้งของโรงแรมเยอะแยะมากมาย เป็นหาดที่อยู่ทางตะวันตก ของเกาะนะคะ ตัวเกาะก็จะเป็นเกาะยาวนิดนึงนะคะ แล้วก็ด้านข้างฝั่งตะวันตกจะเป็นที่ตั้งของโรงแรมส่วนใหญ่ แล้วก็ด้านตะวันออกจะเป็นที่ตั้งของท่าเรือที่เราจะไปพรุ่งนี้เช้าหน่อยนะคะ ประมาณ7 โมงเช้าโอเคไหมคะ ได้อยู่นะ <laughs> เต็มที่ไม่เกิน 75 นะคะ เพราะว่าเรือออก8 โมงครึ่งจากโรงแรมไปถึงที่ท่าเรือใช้เวลาเดินทางประมาณ1 ชั่วโมง นะแต่ตอนนี้ปิดเทอมรถไม่ติดมาก แต่ขอเวลานิดนึงก็คือเป็น7 โมงไม่เกิน7 โมง 15ได้ไหมคะ ได้นะคะ แล้วก็เย็นนี้6 โมงเย็นนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ใครสนใจที่จะดำน้ำนะคะ ให้เตรียมกางเกงขาสั้นชุดว่ายน้ำอะไรก็ได้นะคะ แต่เรามี ชูชีพให้ แล้วก็หน้ากากเขาจะมีให้เช่าในเรือ เดี๋ยวเขาจะอธิบายอีกครั้งว่าหน้ากากใช้ยังไงนะคะ ใครใช้หน้ากากได้ไหมคะสำหรับดำน้ำก็คือเราดำน้ำตื้นนะคะ ดำน้ำตื้นคืออยู่บนผิวน้ำกับชูชีพ แล้วก็หน้ากากแล้วก็ท่อหายใจ ตัวนี้ใช้ง่ายค่ะไม่ยากสำหรับคนที่ดำน้ำ มาก่อนแล้วก็สามารถใช้ได้หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่ นะคะ เดี๋ยวเราจะมีให้เช่าอยู่ในเรือนะคะ แล้วใครที่ไม่ดำน้ำไม่อะไรก็ไม่เป็นไร เราจะนั่งเรือไปด้วยกัน แล้วก็ดำน้ำส่วนหนึ่งอีกคนก็อยู่บนเรือแล้วก็ถ่ายรูปนะคะไม่แนะนำให้ลงฝั่งดีกว่าไหมเพราะว่าถ้าลงฝั่งมันจะกระจาย เดี๋ยวเราจะมีเวลาลงฝั่งหลังจากที่ว่าเราดำน้ำเสร็จนะคะ แล้วก็ก่อนทานข้าวมันจะมีเวลาเล่นน้ำอยู่ เดี๋ยวยังไงพวกพาไปพรุ่งนี้นะคะ7 โมงเช้าเราจะกลับมาถึงโรงแรม4 โมงเย็นได้อยู่นะคะโอเคค่ะ แล้วก็ซื้อของฝากแล้วก็เดินเที่ยวชมเมืองอีกครั้งหนึ่งก็คือเหมือนกับวันนี้ก็คือไปวัดอีกครั้งก็คือวัดฉลอง แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในช่วงนี้แล้วก็ซื้อของฝากวันที่3นะคะ ค่ะมีใครมีคำถามอะไรไหมคะ เพราะว่าเรานั่งแยกกันรถตู้จะไกด์จะไม่ค่อยได้ไป
ลืมถ่ายยัง
ใกล้ชิดกันทุกคนแต่ว่าเราพยายามดูแลให้ทั่วถึงจะพยายามสับเปลี่ยนแต่ถ้าคันไหนที่มี10คนแล้วก็ไม่เป็นไรเราจะมาเจอกันแบบนี้ทุกๆที่นะคะก่อนที่จะแยกย้ายเข้าชมสถานที่ต่างๆโอเคค่ะด้านในเข้าไปได้นะคะนมัสการ โบสถ์จะปิดประมาณ 5 โมงเย็นนะคะแต่นี่เรายังมีเวลาอยู่
ไปค่ะเดี๋ยวเราพาไปชมนะคะ
มีพระประจำวันด้านข้างด้วยนะคะใครต้องการจะติด
ตามที่ไกด์บอกเลยนะคะ
เพราะว่าจะโรตัสกับลูกตู